มาคู่นี้ดีกว่าอยู่ด้วยกันนะครับ มีแต่ความน่ารักแล้วก็น่าเอ็นดูนะครับ เป็นคู่ของเฮียซีแล้วก็น้องนุนิวนะครับ แล้วก็มีแฟนคลับนะครับ คอย support ผลงานทุกๆผลงานของทั้งคู่อยู่ตลอดด้วยคุณผู้ชม อย่างล่าสุดนะครับน้องนุนิวนะครับก็เตรียมเดบิวต์ที่ประเทศญี่ปุ่นครั้งแรกกับซิงเกิลที่ชื่อว่า First Date นะครับ at Shibuya นะครับในวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะ และมีคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ญี่ปุ่นอีกด้วยคุณผู้ชม ด้านเฮียซีนะก็เตรียมทำซิงเกิลใหม่นะ ที่ตอนนี้ก็เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมี spoil ออกมาหรือเปล่าว่าจะเป็นเพลงแนวไหนนะครับ ล่าสุดเจอทั้งคู่ออกงานด้วยกันนะครับ นอกจากจะถามทุกประเด็นแล้วนะ เราไปถามเรื่องซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอ ให้มาอัปเดตกันสักหน่อยว่าตอนนี้ถ่ายทำกันไปถึงไหนแล้ว เอาไปฟังทั้งคู่นะครับ เปิดใจทุกประเด็นดีกว่าครับ
วันนี้ก็มีออกกองฮะแต่วันนี้เรามีงานฮะวันนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งฮะผมมีจิมมี่โอมแล้วก็มีนักแสดงที่เขาเพิ่งปล่อยรูปมา ก็มีแบบหลากหลายนักแสดงมาก อย่างที่บอกมันเป็นแบบโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มากครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองดูเพราะว่าเราก็ใส่สุดเหมือนกันครับผมใครที่ไม่ได้เห็นผมบูก็จะเห็นผมบู ใครที่ไม่ได้เห็นหนูแบบองอาจมีมาดอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นหนูแบบ strong แข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าใครอยากเห็นหนูด่าเฮียก็ไปดูในซีรีส์ฮะ
<laughs>
ด่าด้วยสายตาอะไรเงี้ยสนุกฮะสนุกสำหรับผมใน character เรารู้สึกว่ามันเกินตัวผมไปหน่อย รู้สึกว่ามันต้องมีแบบมาดแล้วก็แบบ บุคลิกด้วยอะไรเงี้ยแล้วมีการบูอะไรเงี้ยแล้วปกติถ้าพูดตรงๆก็เส้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เส้นยึดมันเลยต้อง warm <laughs> มันเลยต้อง warm หน่อย
เส้นยืดมากนี่อยากข้ามไปตอน
warm เยอะ
on แล้วครับตื่นเต้นน่ะอยากดูแล้วอ่ะ
คืออยากจะบอกว่ามันสนุกมากตอนที่หนูบอกว่าตอนที่แบบบทมาแล้วฮะบทมาแล้วแบบผมยังอ่านไม่ถึงไงอุ้ยตอนเข้าไปในวังอ่ะสนุกมาก
ใช่ครับชอบเนื้อเรื่องมากขนาดแบบ ช่วงที่เพิ่งอ่านบทอย่างเงี้ยครับอ่านเองแล้วแบบหุยอยากอ่านต่ออ่ะแล้วตอนนั้นบทยังมาไม่ครบครับต้องรอ
ทยอยมา
ไม่ไหวอ่ะเลยต้องแบบใช่ครับเลยต้องเอาเนื้อเรื่องย่อๆมาอ่านต่อเพราะว่ามันค้างคาเดี๋ยววันที่ 20 นี้ครับประมาณอีก 9 วันก็จะมีเพลงซิงเกิลญี่ปุ่นครับที่จะปล่อยออกมาครับเป็นภาษาญี่ปุ่นแทบทั้งเพลงเลยครับใช่เป็นเรียกว่าเป็นเพลงเดบิวต์แล้วกันครับใช่แล้วก็แต่ว่าช่วงอัดเพลงก็ไปอัดที่ญี่ปุ่นเลยแล้วก็ถ่าย MV ที่ญี่ปุ่นด้วย
ฟังแล้วครับฟังแล้วเรารู้สึกว่าเป็นเพลงอย่างที่หนูบอกไว้มันดีครับไว้มันดีฟังแบบอย่างที่บอกว่ามันเป็นเพลงแบบฟังที่ญี่ปุ่น แล้วแบบว่าสบายๆ
ช่วงต้นเดือนหน้าใช่เดี๋ยวผมจะมี ยก Dreamcatcher คอนเสิร์ตครับไปจัดที่ญี่ปุ่นด้วยที่โตเกียวครับใช่แต่ว่าสเกลจะเล็กลงพอสมควรเลยครับเพราะว่าด้วยเนื่องจากกฎระเบียบของทางญี่ปุ่นว่าจัดคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งไม่ให้เกินกี่ชั่วโมงครับ
เครียดเลยเพราะว่า <laughs> คุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเคาะเพลงละเราเลือกเพลงแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นซิงเกิลแรกอ่ะเหมือนเข้าใจ feel หนูแล้วมันแบบ เรารู้สึกอย่างที่บอกอ่ะเราก็ฝึกการร้องมากขึ้นแล้วก็ MV ก็อยากทำให้มันดีอะไรเงี้ยเพราะเป็นเพลงแรกด้วยจะให้เรียกว่าเดบิวต์มันก็ดูแปลกๆเราก็เลยรู้สึกว่าทำ เพื่อความสุขทุกคนแล้วก็เพื่อความสุขตัวเองเราได้ลองทำอะไรสิ่งที่เราไม่เคยทำด้วยอะไรเงี้ยครับผมแต่ดีฮะแต่ดีเป็นเพลงที่ไว้ดีมากครับผมแล้วก็ฟังได้เรื่อยๆ ใช่เป็นเพลง ไม่ช้า medium ครับผมมีจังหวะหน่อยจริงๆก็ได้หนูเป็นแบบอย่างเหมือนกันครับเพราะว่าหนูชอบร้องเพลงแล้วก็ตั้งใจร้องมากปีนี้ครับแน่นอน
กว่า
เพราะมีวันถ่าย MV แล้ว
ไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าเลยแหละครับ
นี่ เลยบอกเลยกดดันอยู่นี่ <laughs> แต่สนุกฮะสนุกก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรสิ่งอะไรแบบที่ใหม่ๆท้าทายดีก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยวรอติดตามกันว่าจะเป็น MV ยังไงเป็นเพลงแบบไหนแล้วก็จะถ่าย MV มาเป็นยังไงก็รอติดตามแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะเพราะว่าตัวผมชอบมาก